เราจะไปวังหลังก่อนหรือว่าเราจะไปเสาชิงช้าก่อน
เอาที่ไหนใกล้กว่า
วังหลังใกล้กว่า
งั้นก็ไปวังหลังก่อน
จะไปวังหลังก่อนเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปต่อเรือที่ผ่านฟ้าแล้วไปต่อเรือที่ผ่านฟ้าแต่ว่าไปยังไงต่อเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ไหม ขึ้นไปหน้าติดไม่จ่าย
ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือประตูน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยต่อจากเนี้ยเดี๋ยวจะพาพี่หมีไปต่อเรือที่ท่าเรือผ่านฟ้าเนี่ย ก็คือต้องรอเรือต่อเลย เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราจะกะว่าเราจะไปลงผ่านฟ้าเลย แต่ว่าพี่หมีอยากเที่ยวสะพานหัวช้าง
อยากไปดูหอศิลป์นะครับ
อยากไปดูหอศิลป์เพราะฉะนั้นมันต้องขึ้นที่ท่าเรือหัวช้างมาแล้วค่ะเรือมาแล้ว
ก้าวระวังนะ
เดี๋ยวเรานั่งท้ายนะคะ ได้ขึ้นเรือแล้ว สะพานหัวช้างก่อน
ตอนนี้มาถึงแล้วสะพานหัวช้าง
ใช่ใช่คือพาพี่หมี
เมื่อกี้เกือบเลยเลยนะ
<laughs> พาพี่หมีไปถึงสะพานหัวช้างแบบงงๆแล้วนะคะ เพราะว่ามัวแต่คุยกับพี่หมีแล้วก็แนะนำทาง
ความจริงมัน
เราก็เลยกำลังจะเลยแล้วแต่
<chuckles> ความจริงมันใกล้มากเลยก็เลยแบบคุยกันเพลิน
ใช่มันแค่ป้ายเดียวไงเกือบไปแล้ว
ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว พี่ดูก่อนนะว่าเราต้องไปทางซ้ายหรือทางขวา เดี๋ยวลองไปทางนี้ดูก่อนว่า เราอ่ะจะไปหอศิลป์ยังไง แต่จริง ๆ แล้วอ่ะสะพานเนี้ยสะพานหัวช้างเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นน่ะเรือมันหยุดวิ่ง แล้วเราก็มาพักที่โรงแรมเอเวอร์กรีนที่จำได้
อ่าฮะ โรงแรมเอเวอร์กรีน
เอเวอร์กรีนอยู่ตรงนู้
อยู่โน่นนะอยู่ละแวกโน้นนะ
น
โอเค
ไปถ้างั้นตามวิไปก่อน
นี่ก็เดี๋ยวเราไป หาอะไรกินกันก่อนดีกว่าเนาะ
ดูข้าวกินใช่อะไรกินกัน
โอเคจ้ะ
หนูอยากบอกพี่หมีว่า แบตกล้องเหลือเท่านี้ไหนบอกแบตเต็มไงคะ เกีย เขาบอกในซอยมีก๋วยเตี๋ยวเรือกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้ครับ
เข้าซอย
ได้แล้ว โอ้ดูรีรูปพินอคกิโออ่ะ พินอคกิโอ
อุ้ย
ถ่ายรูปกันไหมตรงนี้
ได้อยู่นะแต่สวยเนาะ ขอมี อยู่ในวิดีโอหน่อยนะ จริงๆเราก็อยากมีป้ายอย่างเงี้ยนะ เมื่อก่อนเรามาร้านนี้ไง
วันนี้มันปิดแล้ว อาจจะหยุดช่วงเทศกาล
แต่จริงๆเทศกาลปีใหม่มันก็ผ่านมาแล้วนะ ควรต้องเปิดได้แล้ว ใช่
จะเจอร้านข้าวไหมเนี่ยวันนี้
นี่ไงมีข้างทางไหม
กินข้างทางก็ได้
พี่หมีกินอะไรดีคะ
มีอะไรบ้างเนาะ
ตำสั่ง
ตามสั่งละ มีเมนูอะไรบ้างครับ
ไม่มีเมนูมีหมูกระเทียมกะเพรา มีหมูไก่
หมูไก่
มีเครื่องในไก่ไหมคะ มีค่ะ มีหน่อไม้ไหมคะ
เอากะเพราหมูไข่ดาวแล้วกัน
กะเพราหมูไข่ดาวหนึ่งค่ะหนูเอากะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ ไข่ดาวด้วยนะคะ
โอเคเติมพลังกันก่อน
เติมพลังกันก่อนจ้ะ
อิ่มแล้วไปหาคาเฟ่กันไหม
ไปค่ะแต่ว่าเดี๋ยวหนูกดตังค์สดไว้ก่อนเนาะเผื่อบางที่เขาไม่ได้รับ โอนอ่ะ
ใช่แบบร้านข้าวเมื่อกี้เขาก็เขา
ใช่
วีวีแถวนี้มีคาเฟ่ไหม เราไปหาคาเฟ่ดื่มกาแฟกันดีกว่า
หิวใช่ไหม
ใช่
<laughs> จริงๆอ่ะพี่หมีก็อยากมีนะแต่ว่าจำได้ไหมเรามาคราวก่อนมันจะเราอ่ะหลงเข้าไปตอนลงรถไฟฟ้าแล้วเราเดินเข้าไปในเวิร์กอ่ะ
อ๋อโอเคได้อ่า
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นเพราะว่าตอนที่เรามาร้านมันปิดแต่ว่าร้านมันสวยมากไปดูกันดีกว่า
ได้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เฮ้ยดูซานต้า <laughs> น่ารัก จำร้านได้ไหม
จำได้ยัง
อันนี้คือการมาแบบว่าไม่ได้เตรียมตัวนะครับ <laughs> ไม่แนะนำนะคือทำการบ้านมาก่อน
ไม่แนะนำใช่ไม่วางแผนเลยอ่ะ
<laughs>
ได้ไหม
ร้านนี้ใช่ไหม
ลองไหมอ่ะ
ได้
อันนี้เป็นโฮสเทลค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ โฮสเทลอ่ะ
สวยดีนะ
Best One Block Hotel นะ ร้านเขาเปิดหรือเปล่า เปิด 9 มกรา
อ้าวหยุดค่ะ
วันนี้หยุดนะ
ไม่มีบุญจริงๆด้วยมาสองรอบร้านนี้ก็ไม่ได้กินสองรอบ
วันนี้ ร้านไม่เปิด <laughs> โอเค เราหาร้านอื่นดีกว่า
แต่เราชอบสไตล์นะ
เขาชื่อร้านว่าอะไรนะ
ไดคาเฟ่
ใจคาเฟ่
พี่คะโทษทีหอศิลป์อยู่ตรงไหนอะคะ
ไปตรงนู้นแหละเดินไปเรื่อยๆอ่ะ
มันอยู่ฝั่งเดียวกับเราใช่ไหม
ใช่ครับผม
อยู่ก่อนถึง
สี่แยกอะครับ
พอดีอ่ะ
ไฟแดงเดี๋ยวนะคะพอหนูข้ามสะพาน
สี่แยกพอดีอะครับ รู้สึกว่าเราจะมาเดินคนละเราจะเดินมาคนละทางนะครับ
มาผิดฝั่งตลอดแล้วพี่หมีอะพาไป
อันนี้คือ เราอยู่กรุงเทพมากี่ปีแล้วอยู่กรุงเทพมากี่ปี
<laughs> อย่าไปบอกใครว่าอยู่กรุงเทพมาหลายปีแล้ว
อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะของคนที่ไม่ทำการบ้านก่อนออกจากบ้านนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับ
เดี๋ยวนะใครเป็นคนอยากแวะบอก
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องเดินย้อนกลับไปทางที่เราเดินมาแล้วก็เดินข้ามสะพานไปพอถึงสี่แยกไฟแดงอ่ะจะอยู่ฝั่งขวามือ
ข้ามสะพานไป โอ้เราเดินหลงมาไกลเหมือนกันนะ
เปล่าเรามาหาข้าวกิน
อ๋อหาข้าวกินถ้าคิดอย่างนั้นแล้วเราจะ
สบายใจ
สบายใจ <laughs>
พี่หมีเคยไปฮอลลีวูดสตรีทไหมคะ
ยังไม่เคยนะอยู่ตรงไหนด้านไหน
เพียงแค่พี่หมีแลขวาค่ะเจอเลย
อ๋อนี่ <laughs> ฮอลลีวูดสตรีทเนี่ย <laughs> เราต้องเดินข้ามสะพานหัวช้างไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็กลับมาเจอซานต้าอีกครั้ง สวัสดีครับ ก็จะย้อนกลับมาเจอป้าอีกครั้งหนึ่ง
เดินตายแล้วนะใช่ค่ะ
<laughs> บอกทำไมไม่บอกเขาว่าเราเดินหลงล่ะ
หลงค่ะ นี่ถ่ายไล่ตรงขึ้นมาหน่อยดิสวยนะ ตอนนี้เรามาถึงที่หอศิลป์สิ่งที่พี่หมีต้องการแล้วนะคะซึ่ง
ใช่ครับ ซึ่งตึกอะอลังการมากอะ มันสถาปัตยกรรมมันสวยมากครับ
ตึกสวยตึกสวย เขาเปิด10 โมงอะค่ะ
เปิดมา 10 โมง
ตอนนี้ 11 โมงแล้ว
เดี๋ยวเรา
ถ้าจะเข้าไปดูเดี๋ยวเราไปหากาแฟกินด้วยเพราะว่าข้างในเห็นมีร้านกาแฟขายด้วย
ได้เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเราไปนั่
เดี๋ยวเรา
งกินกาแฟเย็นๆก่อนแล้วค่อยเดินเนาะเราจะได้ไปดูรีบๆเกินไปแล้วก็เดี๋ยวหน้าวิวีไม่สวยไม่โอเค
ไปดู โอเคไปดูงานศิลป์กันดีกว่า
แต่ว่าอยากให้พี่หมีอะค่ะช่วยถ่ายค่อยๆช้อนของข้างหน้าให้ดูให้เพื่อนๆดูด้วยมันสวยมากจริงๆนะ
โอเคครับ
ไป
ไปกัน
แก่แล้วก็อย่างเงี้ยเนาะ
สวัสดีครับ
สวยดีอ่ะ
คาเฟ่ร้านนี้น่ากินมากเลยนะ
จริงๆอะใจเห็นตั้งแต่ข้างนอกแล้วอะร้านเนี้ย
ใช่อันนี้เป็นร้านกาแฟที่อยู่ใน
ใช่ๆมันอยู่ในหอศิลป์ค่ะแล้วก็ร้านนี้นะ
ตึกนะ
ดูจากการตกแต่งร้านแล้วน่านั่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากาแฟเขาราคาก็ไม่ได้แรงมากแล้วก็โอ้ ที่สำคัญนะชอบการจัดการจัดระเบียบของร้าน
ใช่
ตกแต่งร้านแล้วก็มีเค้กด้วย
ไปลองกันดูไป
ใช่ค่ะก็คือวุ้นทำมาจากกาแฟ ค่ะ เอา signature ร้านไหมคะ
คืออะไร
กาแฟวุ้น
กาแฟวุ้นเหรออ้าวได้เลยครับลองก็ได้ มีพวกแบบ เบเกอรี่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าดูน่ากินสุดแล้ว
อันนี้ก็ลองดูไป
เล
ลองดูก็ได้
สนำโชคเราวันนี้ ขอถ่ายรูปให้หมดแล้วเราก็มานั่งรอข้างนอกไหม
ดู
เพราะว่าตรงนี้ก็เต็มแล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวล้างข้างนอกแล้วก็เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศ เอาไว้แล้วกันเนาะ สวยมาก กาแฟนะเนื่องจากว่าในร้านอะ
คนมันเยอะ
คนเยอะนะครับ
เราไม่เสี่ยงดีกว่า
ช่วงนี้เราอาจจะต้องแบบเว้นระยะกันหน่อย แล้วก็มาแล้ว ชิ้นเดียวเหรอ
ใช่
ของพี่มีเหรอ
กินด้วยกันนะ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
กาแฟก็มาแล้วชื่อเมนูอะไรนะครับวันนี้
อันนี้แม่จำได้
อ๋อ แล้วของวีวีอะ
Coffee Jelly กาแฟวุ้น
กาแฟวุ้นนะ ขอชิมหน่อย
เราก็อยากชิมอันนู้นด้วยแต่เขาบอกว่ามันเป็นกาแฟสกัดเย็นอะคล้ายๆสกัดเย็นมันก็จะแบบออกเปรี้ยวๆนิดนึงมันก็จะไม่ได้ขมๆเข้มๆเหมือนที่ เราชอบกิน โอ้
เนี่ยลองชิมกาแฟวุ้นดูก่อน รสชาติเป็นไงครับ
ก็วุ้นนะคะ
<laughs> กาแฟไม่ใช่เหรอเขาเสิร์ฟกาแฟไม่ใช่เหรอ
ก็กาแฟเขาบอกว่ากาแฟอะ
เขาให้คนก่อนไหม
คนอยู่ ก็วุ้นน่ะทำจากกาแฟ อันนี้เป็น signature ของร้านเลยนะ แต่ว่าเราชอบความมีอะไรของแก้วอะเธอดูแก้ว
ดูสิ
พี่หมีดูแก้วนะคะ
พี่ดูว่า art ทุกอย่างครับแม้แต่ร้านกาแฟแก้วยังเป็น
ห้า
art เลยครับ
ใช่ใช่5 4 3 2ดูนะตื้อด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 ื้อ
พอแล้วครับเพลงเดี๋ยว <laughs> ลิขสิทธิ์นะ นี่คือ
Violet cake
แต่มันเป็นสีแดงนะ
red violet
<laughs> เป็นไง
เด็ดเด็ด
อร่อยนะ
อร่อยกันเนี่ย
อร่อยก็ได้เหรอ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวนั่งชิมกาแฟแล้วก็เบเกอรี่กันก่อนเดี๋ยวค่อยไป
อืม
ดูงานศิลป์กันต่อเนาะ
ได้กินก่อนค่ะ
โอเค ทำไมนะ
อาทิตย์หน้าพามาอีกเลย
ทำไมล่ะแบตหมด
พี่หมีไม่ชอมชาร์จแบตให้เนี่ย
แบตกล้องหมดนะครับ น่าเสียดายมากเลย
ก็ปิ๊บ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 เนี่ยแต่อาทิตย์หน้าเราก็ทำแผนมาใหม่เนาะ
ได้ครับ
งานศิลป์มี789
ก็ขึ้นไปที่ชั้น7ใช่ไหม
มั่วเมื่อกี้มันไม่มีคนมาเว้ย มันก็จะหยุดอยู่นิ่งๆ พอมาแตะปุ๊บอ้าวเพิ่งรู้ มันเป็นไอ้นี่ไง
มันประหยัดพลังงานหรือเปล่า
เออ
พอเรากินกาแฟด้านล่างนะแล้วพอเราขึ้นมาชั้น2นะครับของกินเยอะมากเลยนะ ให้ดูถุงผ้าสิ สวยงามมากเลยอะ ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่มีสร้อยด้วย
23, about 23 meter long. So it can fit up to nine panel, but we can use the gate and then we have
นะ ว้าว Culture Alert Nature Alive
Cultural alert nature
สวยมากเลยนะ อุ้ยดูแกลเลอรี่สิ stunning เลยนะ เราต้องเงียบนิดนึงนะครับ สวยมากนะ เป็นแบบจำลอง
อืม
อันนี้คืออะไรอะหมวก
อันนี้เดี๋ยวนะ อ่านก่อน มาลานาคีวารีน้ำน่าน เป็นประเพณีที่ใส่ช่วงแข่งเรือค่ะ ตึ๊ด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 เขามีหมวก
แข่งเรือ
อืม
ของทางเหนือใช่ไหมครับ
น่านน่าน
ทางนั้นนะ
นั่นไง
นั่นไง
อันนี้เดี๋ยวนะขออ่านก่อน บูยาลุ แสงศรัทธา ชาวบ้านบันไดคำอันนี้บันไดคำ อันนี้ศรัทธาสักการะ ก็จะเห็น อันเนี้ยจะส่วนใหญ่จะตกแต่งอยู่ตามวัดอะเห็นอยู่นะ
ใช่ของวัดทางเหนือใช่ไหมแต่เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ
อือฮึ อืม
ทางสักการะอาจจะเป็นแบบเหมือนศิลปะทางพวกล้านนาอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้นะ
ไม่รู้ด้วย
เดา
<laughs> Work to เดาล้วนๆไปค่ะ ฉันชอบความ create นี้จังเลย
<laughs> น่ารักมาก
ใช่
อันนี้เครื่องสังคโลกเหรอ อ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ กล่องกลมกล่อม
กล่องกลมกล่อง อันนี้คือแบบเหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้ว
เอาใบสักใบสักอันนี้ใบสักนะ
ใช่ไหมใช้แล้วก็สลายใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
ไปกันต่อ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดูงานศิลป์เป็นจำนวนมากเหมือนกันเนาะ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่ใช่ใกล้เที่ยงแล้ว
ใกล้เที่ยงแล้ว
18 of January.
แค่ตึกอย่างเดียวก็หรูแล้ว
ไม่เป็นไร
ดูสิ
อันนี้ชั้นอะไรคะ
อันนี้อยู่ชั้น <laughs> มีป้ายบอกไหม <laughs> อันนี้คือรถไฟความเร็วสูงเหรอครับ ไม่ใช่
นี่นี่นี่ไอ้สองสายเลยนะ
ดูดี
ยังไงอ่ะ
เนี้ยเราอยู่ที่หอศิลป์แล้วก็เราเข้าไปดูด้านในแล้วก็กลับมาดูด้านนอกซึ่งด้านในเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะ insert ภาพนิ่งเข้าไปข้างในคลิปให้ลูกค้าให้ทุกท่านให้ผู้ชม
<laughs> ลูกค้าอะไรล่ะ <laughs> โอเค มันไม่ใช่แผนที่เราจะวางไว้ตอนมาครั้งแรกนะ เพราะว่าเราจะว่าเราจะไปวัดพระแก้วใช่ไหม แต่ว่าเราก็มา
ตอนแรกอะเราอะจะไปวัดพระแก้วแต่มีคนบอกว่าอยากมาหอศิลป์ก่อนไงเราก็เลยแวะหอศิลป์เพราะฉะนั้น
ใช่ แต่ว่าสวยมากคุ้มค่าเวลามากวันนี้ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะ
ค่าเวลานะสวยสวยสวยจริงๆโอเคจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
โอเค ครับบ๊ายบาย